จำกัดสิทธิเสรีภาพของเยาวชน
สร้างกติกา สกัดกั้นความเคลื่อนไหว
ขัดต่อศีลธรรมอันดี
แก้กฎเพื่อปรับ ช่องโหว่และคุ้มครองเยาวชน
นี่รัฐบาล หรือฝ่ายปกครอง
คุ้มครองหรือควบคุม
คุ้มครองหรือควบคุม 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 คุ้มครองหรือควบคุม
นี่รัฐบาล หรือฝ่ายปกครอง
ข่าวจาก BBC ไทย ร่างกฎกระทรวงกำหนดความประพฤติของนักเรียนและนักศึกษา ที่คณะรัฐมนตรีอนุมัติหลักการไปเมื่อวันที่ 14 สิงหาคม กำลังสร้างความกังวลใจให้แก่บรรดานักศึกษาและนักกิจกรรมทางการเมืองมี 3 ข้อดังนี้
ข้อ 1 ห้ามรวมกลุ่มหรือมั่วสุมกัน อันก่อให้เกิดความไม่สงบหรือขัดต่อศีลธรรมอันดี
น้องๆครับ น้องกำลังทำผิดกฎกระทรวงนะครับ ตอนนี้ห้ามมั่วสุมกันนะครับ แยกย้ายกลับบ้านเลยนะครับ ห้ามรวมกลุ่มครับ ผิดกฎกระทรวงครับรัฐบาลก็ออกมาแล้วครับ ผิดกฎกระทรวง ผิดกฎกระทรวงครับผิดกฎกระทรวงครับ แยกเลยครับ แยกย้ายเลยครับ
ห้ามแสดงพฤติกรรมชู้สาวอันไม่เหมาะสม หรือกระทำการลามกอนาจาร
แยกครับแยกครับไอ้สิ่งที่คุณทำอยู่เนี่ยผิดกฎกระทรวงนะครับ การจับมือจับไม้ผิดกฎกระทรวงครับแยกย้ายครับไอ้อย่างนี้ยิ่งแยกเลยครับหนักเลยครับกอดรัดฟัดเหวี่ยงกันต่อที่สายตาตรงนี้ไม่ได้นะครับผิดกฎกระทรวงผิดกฎกระทรวงครับผิดกฎกระทรวงถึงอยู่ในที่บ้านก็ผิดกฎกระทรวงครับถึงอยู่ในห้องก็ผิดกฎกระทรวงครับผิดกฎกระทรวงครับ
ข้อ 3 ห้ามกระทำเกี่ยวกับการออกนอกสถานที่พักเพื่อเที่ยวเตร่หรือรวมกลุ่มอันเป็นการสร้างความเดือดร้อนให้แก่ตนเองหรือผู้อื่น
จากวัน
นี้จะมีเรา
ปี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 ครับพวกคุณกำลังทำผิดกฎกระทรวง
จดจำไว้
รวมกลุ่มมั่วสุมกันเนี่ยผิดกฎกระทรวงออกมาเมื่อวันที่ 14 สิงหาคมที่ผ่านมานี่ผิดกฎกระทรวงครับแยกย้ายครับแยกย้ายครับแยกย้ายครับ
อะไรอะ
แยกย้ายครับแยกย้าย
เคยฟังไม่เสร็จเนี่ย
รัฐบาลน่ะกำลังพยายามสร้างกติกา เพื่อควบคุมไม่ให้นักเรียนแล้วก็นักศึกษา ออกมาแสดงความเคลื่อนไหวอยู่
โลกมันเปลี่ยนไปถึงไหนแล้ว เราออกกฎนี้มาก็เพียงเพื่อให้มันทันเข้ากับโลกในยุคสมัยใหม่นี้เท่านั้น
ไม่จริงอ่ะ ที่ผู้ใหญ่ยังทำไม่เห็นได้เลย แล้วจะมาสั่งเด็กให้ทำได้ไง
เด็กๆ คะกฎนี้ออกมาก็เพื่อคุ้มครองพวกเราทุกคนนะคะ ให้อยู่ในที่ที่ปลอดภัย
สรุปแล้วกฎนี้ออกมาเพื่อคุ้มครองหรือควบคุมหนูกันแน่ พี่ๆคิดว่ายังไงบ้างคะ
โอเค ปรบมืออีกทีนะครับ เยี่ยมมากเยี่ยมมาก